ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1103 บุกตะลุย บนกรีนแลนด์เสียงของโดโนแวนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ได้ยินเสียงหัวเราะที่ภาคภูมิใจของเขาและเสียงพูดขึ้นว่าหลินชางฉอง ในเมื่อการโจมตีของนายไม่มีผลอะไรแล้ว อย่างนั้นจากนี้ไปก็เตรียมตัวรับมือกับพลังของหน่วยรบเมคารุ่นที่2ของฉันอย่างเต็มที่ไปเลย โจมตีทั้งหมดบุกเข้าโจมตีได้ใช้พลังอาวุธปืนที่ทรงพลังที่สุดกำจัดไอ้หนุ่มที่สมควรตายที่อยู่เบื้องหน้าของพวกนายนี้ซะ เมื่อโดโนแวนพูดจบนักรบเมคาทั้ง50คนก็เริ่มระดมยิงจู่โจมรังสีเลเซอร์50ลำแสงที่มีพลังงานพิเศษและมีอุณหภูมิความร้อนสูงสุดโหมกระหน่ำเข้าใส่หลินหยุน แววตาอันเย็นชาของหลินหยุนเปล่งประกายขึ้นแวบหนึ่งโดยปล่อยให้รังสีเลเซอร์สาดยิงเข้าใส่ที่ป้องกันกายของตนเอง แต่ไม่นานเขาก็พบว่าอุณหภูมิของรังสีเลเซอร์ที่หน่วยรบเมคารุ่นที่2นี้ระดมยิงใส่นั้นมีอุณหภูมิความร้อนที่ไม่ได้ต่ำกว่าระเบิดปรมาณูที่ประสบครั้งก่อนที่รัสเซียมากนัก สำหรับเขาแล้วการโจมตีแบบนี้ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ เวลานี้หลินหยุนได้มองทะลุปรุโปร่งหน่วยรบเมคาแล้ว ว่าสามารถที่จะอาศัยพลังที่มองไม่เห็นระหว่างกันนั้นเชื่อมต่อและปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วไม่เพียงแค่สามารถแบ่งแยกพลังการป้องกันได้เวลาโจมตีก็ยังสามารถที่จะรวมพลังกันโจมตีได้อย่างต่อเนื่องด้วย แต่เพียงแค่ตัดขาดการเชื่อมต่อของพลังงานระหว่างกันของนักรบเมคาทุกคนทิ้งไม่ว่าจะเป็นโจมตีหรือป้องกันล้วนทำให้ประสิทธิภาพลดลงไปอย่างมากเลยทีเดียว คิดถึงจุดนี้หลินหยุนก็ไม่ลังเลลงมือออกอาวุธอีกครั้ง 18 ท่าต้าเต๋าท่าห้ามสิ่งวายชน 18 ท่าต้าเต๋าท่าพลิกฟ้าผ่าตะวัน 18 ท่าต้าเต๋าท่าดาวยักษ์ย้ายตก ใช้พลัง3กระบวนท่าติดต่อกัน ท่าห้ามสิ่งวายชนห้ามความว่างเปล่าตัดขาดทุกพลังการขับเคลื่อน ท่าพลิกฟ้าผ่าตะวันรวบรวมพลังเบิกฟ้าขั้นสูงสุด ท่าดาวยักษ์ย้ายตกดั่งความเร็วของดาวตกดั่งขนาดใหญ่ของดาวคงที่ดั่งดาวดวงใหญ่ที่ตกทับลงมาต่อให้เป็นพระอาทิตย์พระจันทร์และดวงดาวหากอยู่ภายใต้พลังอานุภาพอันน่าสะพรึงกลัวนี้ต่างก็ต้องทยอยร่วงตกลง ผลลัพธ์ของท่าห้ามสิ่งวายชนทำให้การเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของพลังที่มองไม่เห็นระหว่างนักรบเมคาทั้ง50คนนั้นหยุดลงทันทีตัดขาด แบ่งแยกออกเป็น50คนตามลำพังอย่างสิ้นเชิง จากนั้นพลังอานุภาพที่ไร้เทียมทานของท่าพลิกฟ้าผ่าตะวันกับท่าดาวยักษ์ย้ายตกก็ได้ปะทุขึ้น ในชั่วพริบตาพลังการป้องกันของทั้งหน่วยรบเมคาลดลงจนทำให้ต้องแยกสลายออกจากกันและก็ระเบิดตูมขึ้นกลายเป็นผุยผง ภาพเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนเบิกตาโพลงขึ้นในทันที โดโนแวนที่อยู่ในคฤหาสน์ก็เต็มไปด้วยท่าทางที่เหลือเชื่อลูกน้องนายพลนับสิบคนที่อยู่ด้านหลังของเขาต่างก็ตะลึงจนอ้าปากค้างไปกันหมด การโจมตีสองครั้งก่อนหน้านี้ของหลินหยุนหน่วยรบเมคาไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยพวกเขาจึงรู้สึกว่าหลินชางฉองไร้สิ้นพลังความสามารถแล้ว ไม่เพียงแต่พวกเขาทุกคนทั่วทั้งโลกที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดกันอยู่นั้นต่างก็คิดว่าหลินหยุนคงจะหมดหนทางที่จะจัดการกับหน่วยรบเมคาของสหรัฐอเมริกาแล้ว แต่ที่คาดคิดไม่ถึงก็คือเมื่อหลินหยุนต้านทานการโจมตีของหน่วยรบเมคาแล้วและจู่โจมกลับไปนั้นนึกไม่ถึงว่าจะสามารถทำลายทั้งหน่วยรบลงได้อย่างราบคาบในพริบตา ท่ามกลางห้องโถงที่กว้างขวางนายพล10 กว่าคนต่างพากันสูดลมหายใจลึก นี่เป็นไปได้ยังไง เมื่อสักครู่เห็นอยู่ว่าหลินชางฉองหมดหนทางที่จะรับมือกับหน่วยรบเมคาของพวกเราแล้วอยู่ดีๆทำไมถึงได้โจมตีกลับด้วยพลังที่รุนแรงขนาดนี้ด้วย จากผลข้อมูลการตรวจสอบพบว่าเมื่อครู่ตอนที่หลินหยุนลงมือโจมตีนั้นพลังที่เชื่อมต่อระหว่างหน่วยรบเมคาของพวกเราได้ถูกตัดขาดลงไปทั้งหมดแล้ว เขา ตกลงว่าเขาทำมันได้อย่างไรกัน ช่างแข็งแกร่งทรงพลังอย่างยิ่ง หลินชางฉองผู้นี้ช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ทราบกันว่าการโจมตีแบบเมื่อครู่นั้นที่ทำลายทั้งหน่วยรบจนแหลกเป็นผุยผงแม้แต่พวกเรานักรบเมคาชั้นยอดรุ่นที่3ครึ่งก็ยังไม่สามารถทำได้เลย ในขณะเดียวกันที่บ้านพักของประธานาธิบดีญี่ปุ่นโดยมีประธานาธิบดีเป็นหลักพร้อมกับผู้นำหลายคนต่างก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมาก หลินชางฉองผู้นี้ช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ดูเหมือนว่าครั้งก่อนที่รัสเซียได้ส่งข่าวคราวที่ไม่แน่ชัดกลับมานั้น ตอนนี้สามารถที่จะยืนยันได้อย่างแน่นอนแล้วต่อให้เป็นระเบิดปรมาณูก็ไม่สามารถจัดการกับหลินชางฉองได้ จากผลรายงานการตรวจสอบของดาวเทียมพบว่าเมื่อครู่ที่หน่วยรบเมคาของสหรัฐอเมริกาโจมตีนั้นแม้มองดูจะเห็นเป็นแค่รังสีเลเซอร์ แต่พลังด้านอื่นมีความใกล้เคียงกับพลังอานุภาพของระเบิดปรมาณูอย่างมาก และยังมีอุณหภูมิความร้อนที่สูงกว่าด้วย อู้น่ากลัวอย่างมาก หรือว่าแม้แต่อาวุธไฮเทคล้ำสมัยของสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อหลินชางฉองได้เลยอย่างนั้นเหรอ เมื่อผลลงเอยเป็นเช่นนี้อย่างนั้นต่อไปญี่ปุ่นของเราก็คงจะต้องลำบากยุ่งยากแล้ว เพราะว่าในตอนนั้นพวกเรากับประเทศจีนเป็น อย่าได้รีบด่วนสรุปผลอะไรไปก่อนนี้เป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง สหรัฐอเมริกายังคงมีวิธีการที่เยี่ยมยอดอยู่ภายหลังโดยที่ยังไม่ได้แสดงออกมา แม้ว่าหลินชางฉองจะฝ่าด่านแรกไปได้แล้ว แต่ภายหลังก็จะต้องพบกับความตายอย่างแน่นอน การเจรจาพูดคุยกันแบบนี้ไม่เพียงแค่มีขึ้นที่สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นเท่านั้น อินเดียอังกฤษฝรั่งเศสเกาหลีรัสเซียทั้งหมดก็เช่นกันไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับสูงหรือระดับกลางไปจนถึงระดับล่างทั้งหมดต่างก็ตกตะลึงในพลังความสามารถที่แข็งแกร่งราวกับเทพของหลินหยุนซึ่งตรงกันข้ามกับฝั่งทางจีนโดยสิ้นเชิง เมื่อตอนที่เห็นว่าการโจมตีของหลินหยุนไม่เกิดผลอะไรนั้นประชาชนชาวจีนทั้งหมดต่างพากันวิตกกังวลเป็นอย่างมาก แต่ว่าเมื่อหลินหยุนลงมือโจมตีครั้งที่สองและสามารถจัดการหน่วยรบเมคาทั้งหมดจนกลายเป็นผุยผงไปแล้วนั้นทุกคนต่างก็เกิดความฮึกเหิมขึ้นอีกครั้งในทันที เวลานี้ไม่ว่าจะเมืองขนาดใหญ่เมืองขนาดกลางหรือเมืองขนาดเล็กของจีนทุกคนต่างก็ตะโกน โห่ร้องเรียกชื่อหลินชางฉองกันทั้งหมด นี่ถึงจะได้ชื่อว่าเทพแห่งสงคราม เทพแห่งสงครามที่แท้จริงของประเทศจีน ภายในห้องประชุมของประธานาธิบดีจีนท่านหงก็มีสีหน้าท่าทางที่ตื่นเต้นดีใจแล้วตีไปที่ต้นขาของตนอย่างแรงเยี่ยมจะต้องสังหารแบบนี้สิสังหารไอ้พวกโจรหน้าเนื้อใจเสือเหล่านี้ให้อย่างราบคาบลงมือจัดการอย่างรุนแรงไปเลย จะต้องจัดการกำราบพวกเขาให้เข็ดหลาบถึงจะทำให้พวกโจรเหล่านี้ยุติจิตใจที่มักใหญ่ใฝ่สูง จัดการได้เยี่ยมยอดไปเลย ท่านประธานาธิบดี ท่านเห็นแล้วล่ะสิหลินหยุนคนนี้ช่างเยี่ยมยอดเสียจริง ทำได้ดีมาก ระบายความแค้นจริงๆเขาถึงได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งสงครามที่ไร้เทียมทานอันดับหนึ่งของจีน ประธานาธิบดีจีนไม่ได้ตื่นเต้นดีใจอย่างกับท่านหงแววตาที่ล้ำลึกยังคงสงบนิ่งไม่ได้แสดงสีหน้าท่าทางอะไรออกมา ท่านหงขมวดคิ้วขึ้นและพูดว่าท่านประธานาธิบดีหลินหยุนเพียงแค่ลงมือก็สามารถกำจัดหน่วยรบเมคารุ่นที่2ของสหรัฐอเมริกาได้แล้ว ทำไมท่านถึงไม่มีท่าทางดีอกดีใจอะไรบ้างเลย ประธานาธิบดีจีนพูดขึ้นว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะดีอกดีใจนี่เป็นเพียงแค่ไพ่ใบแรกที่ทางสหรัฐอเมริกาแสดงออกมาเท่านั้น คาดว่าภายหลังจะยังคงมีแผนการที่เด็ดขาดกว่านี้อีกแน่นอน ท่านหงได้ยินดังนี้ก็ถึงกับสะดุ้งสีหน้าท่าทางที่ตื่นเต้นดีใจพลันก็เปลี่ยนเป็นความวิตกกังวลใช่ใช่ใช่ฉันกลับลืมเรื่องนี้ไปเสียเลย เอาแต่ตื่นเต้นดีใจอยู่ได้ ท่านประธานาธิบดีตามที่โดโนแวนได้พูดไว้สหรัฐอเมริกาได้จัดเตรียมของขวัญให้หลินหยุน3ชิ้น นี่เป็นเพียงแค่ของขวัญชิ้นแรกก็ยังแข็งแกร่งมากขนาดนี้ แล้วอีก2ชิ้นที่เหลือละหลินหยุนจะรับมือต้านทานไหวหรือไม่ ประธานาธิบดีจีนพูดขึ้นว่าจะต้องเชื่อมั่นในตัวของเขา พวกเราคนแก่ชรา2คนรวมถึงชาวจีนอีกจำนวนมากมายกำลังรอดูเขาสร้างปรากฏการณ์กันอยู่ที่นี่ กรีนแลนด์สายตาของหลินหยุนได้จ้องมองไปที่คฤหาสน์อีกครั้งและพูดขึ้นว่ายังมีแผนการอะไรอีกแสดงมันออกมาให้หมดเลยมิเช่นนั้น ก็จะไม่มีโอกาสแล้ว โดโนแวนพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าหลินชางชองนายไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆนายแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งจริงๆคิดไม่ถึงว่าหน่วยรบเมคารุ่นที่2ของฉันจะถูกนายทำลายลงอย่างราบคาบในพริบตาฮือๆ แต่นายคิดว่าแบบนี้ก็ถือว่าชนะแล้วอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากนายคิดแบบนี้ก็ช่างไร้เดียงสายิ่งนัก เมื่อครู่เป็นเพียงแค่ของขวัญชิ้นแรกที่ฉันได้จัดเตรียมไว้ให้กับนายเท่านั้นเอง จากนี้ต่อไปมาสนุกกันกับของขวัญชิ้นที่สองที่ฉันได้จัดเตรียมไว้ให้กับนายกันเถอะ ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1104 ของขวัญชิ้นที่สอง เมื่อโดโนแวนพูดจบด้านหลังของคฤหาสน์บริเวณใกล้กับภูเขามีลำแสงสีเหลืองพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าหุ่นยนต์แปลงร่างสีทองขนาดใหญ่ก็ได้ห่อเหินขึ้นมา สายตาของทุกคนต่างจับจ้องกันไปที่หุ่นยนต์แปลงร่างนี้กันทั้งหมด เห็นเพียงแค่เงาร่างสีเหลืองทองปรากฏแวบขึ้นแล้วก็สูญหายวับไปในอากาศจากนั้น ก็พุ่งมาจากบริเวณคฤหาสน์ที่อยู่ไกลออกไปนับพันเมตรแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงด้านหน้าของหลินหยุน ความรวดเร็วดั่งปีศาจนี้ต่างทำให้ทุกคนที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่นั้นถึงกับตะลึงกันเลยทีเดียว ประชาชนสหรัฐอเมริกาที่เมื่อครู่ยังคงเสียใจและเป็นกังวลก็มีกำลังใจฮึกเหิมขึ้นมาในทันที พระเจ้า ฉันมองเห็นอะไรเนี่ย นี่คือร่างจริงของบัมเบิลบีอย่างนั้นเหรอ โอ้พระเจ้าความเร็วขนาดนี้หรือว่าฉันตาฝาดไปเอง ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆเลย ฮ่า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 นี่ก็คือภูมิหลังสิ่งสืบทอดของพวกเราสหรัฐอเมริกาลำพังแค่นักบู๊ชาวจีนทั่วไปคนหนึ่งจะแข็งแกร่งทรงพลังขนาดไหนกัน พวกเราสหรัฐอเมริกามีไพ่เด็ดแบบนี้ไม่ว่านายจะแข็งแกร่งล้ำเลิศมากเพียงใด ในที่สุดก็ต้องพบกับความตายอยู่ดี หุ่นยนต์นี้ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ นี่คือเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเราสหรัฐอเมริกา แม้ว่ามันยังไม่ได้แสดงพลังในด้านอื่นออกมา แต่เพียงแค่ความรวดเร็วก็มองออกได้ว่านักรบเมคาตนนี้มีความแข็งแกร่งทรงพลังถึงขั้นที่น่าเหลือเชื่อเลยทีเดียว หลินชางฉองผู้นี้คงใกล้จะต้องตายอย่างแน่แล้ว ดูกันต่อไปเถอะ เวลานี้ประเทศอื่นๆบนโลก ต่างก็ตื่นตะลึงกันไปทั้งหมดแล้ว ใบหน้าของชาวจีนทุกคนไม่เหลือสภาพความตื่นเต้นดีใจอย่างกับเมื่อครู่แล้วต่างโดนความวิตกกังวลและหงุดหงิดใจเข้ามาแทนที่กันทั้งหมด เมคาทองคำตนนี้ช่างรวดเร็วยิ่งนัก แม้ว่ายังไม่ได้แสดงพลังทั้งหมดออกมาแต่เพียงแค่ความรวดเร็วระดับนี้พลังความแข็งแกร่งในด้านอื่นๆก็คงจะไม่ต่างกันมากนัก แม้แต่พวกพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาอย่างอังกฤษฝรั่งเศสอินเดียและอื่นๆหลังจากที่เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วไม่เพียงแต่ไม่ตื่นเต้นดีใจตรงกันข้ามกลับเกิดความกังวลขึ้นเป็นอย่างมาก ในฐานะที่เป็นพันธมิตรพวกเขาคิดว่าตนเองเข้าใจเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาอย่างถ่องแท้แล้ว แต่จนถึงเวลานี้พวกเขาถึงพบกับความจริงว่าเดิมทีสิ่งที่ตนเองเข้าใจสหรัฐอเมริกานั้นเมื่อเปรียบ เทียบกับสหรัฐอเมริกาที่แท้จริงแล้วช่างแตกต่างกันลิบลับเหลือเกิน โดยเฉพาะพวกผู้นำของประเทศต่างๆสภาพจิตใจต่างก็ตกอยู่ในสภาวะที่ขัดแย้ง โดยไม่รู้ว่าตนเองจะสนับสนุนสหรัฐอเมริกาเพื่อลงมือต่อสู้กับจีนอีกต่อไปดีหรือไม่ หลินชางฉองผู้นี้ช่างน่ากลัวจริงๆแต่ว่าสหรัฐอเมริกาไม่น่ากลัวอย่างนั้นเหรอ หากพูดกันในบางมุมแล้ว บางทีอาจจะน่ากลัวยิ่งกว่าหลินชางฉองเสียอีก หลินหยุนเงยหน้าขึ้นมองไปยังเมคาทองคำขนาดใหญ่ที่กำลังลอยอยู่เหนือศีรษะของตนหลังจากรับรู้สัมผัสเล็กน้อยก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสัยแปลกใจขึ้น เมคาตนนี้ช่างน่าสนใจไม่น้อยเมื่อเปรียบเทียบกับหน่วยรบเมคาก่อนหน้านี้นั้นในร่างกายของเมคาตอนนี้ฉันไม่รับรู้ถึงพลังการเคลื่อนไหวใดๆเลยแม้แต่น้อยแต่กลับทำให้ฉันรู้สึกถึงอันตรายขึ้นบ้างแล้ว ดูเหมือนว่าอารยธรรมไฮเทคของชาวเผ่ามายาในตำนานที่เล่าขานสหรัฐอเมริกาได้รับการสืบทอดมาเป็นจำนวนมาก หลินหยุนคาดเดาได้ว่าสหรัฐอเมริกาได้รับการสืบทอดซากอารยธรรมไฮเทคของชาวเผ่ามายาในตำนานแต่เขารู้เพียงว่าระดับเทคโนโลยีของซากอารยธรรมชาวเผ่ามายานั้นอยู่เหนือกว่าอารยธรรมบนโลกใบนี้อย่างแน่นอนแต่จะแข็งแกร่งมากกว่าระดับไหนนั้นเขาเองก็ไม่รู้เลย เวลานี้ได้เห็นเมคาทองคำตนนี้แล้วจิตใจของเขากลับมีความรู้สึกอยากรู้รับทราบเกี่ยวกับซากอารยธรรมชาวเผ่ามายานี้มากขึ้นไปอีก แต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีจิตใจที่จะคิดถึงเรื่องเหล่านี้แววตาเป็นประกายแวบขึ้นหลินหยุนก็ลงมือทันที 18 ท่าต้าเต่าท่าสยบเขา ร่างของหลินหยุนล่องลอยขึ้น และปล่อยพลังหมัดที่สะเทือนเลือนลั่นในทันทีต่อให้เป็นภูเขาขนาดใหญ่กับฟ้าโดนพลังหมัดนี้เข้าไปเกรงว่าคงจะหักครึ่งสองซีกในทันใดซึ่งนี่ก็คือความน่ากลัวของท่าสยบเขา พลังหมัดนี้ชกเข้าใส่ที่บริเวณหน้าอกที่นูนขึ้นเล็กน้อยของเมคาทองคำจนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเมคาทองคำกระเด็นลอยไปทันทีซึ่งลอยไปไกลกว่า10 เมตรถึงจะหยุดลง ทันใดนั้นก็เห็นแค่เงาร่างหายแวบไปสุดท้ายก็มาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าของหลินหยุน เวลานี้เสียงที่เหยียดหยามของผู้หญิงคนหนึ่งดังออกมาจากด้านในของเมคาหลินชางฉอง รู้สึกอย่างไรบ้างฉันรับมือกับการโจมตีของนายอย่างซึ่งซึ่งหน้าแต่แม้แต่การป้องกันของฉัน นายก็ยังไม่สามารถทำลายได้ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็คงถึงคราวของฉันบ้างแล้ว เงาร่างของเมคาทองคำได้แวบหายไปอีกครั้งกลายเป็นเศษเงาสีทองพุ่งปะทะเข้าใส่หลินหยุน ดาบเฮาเทียนในมือของหลินหยุนปรากฏขึ้นอีกครั้งและก็เข้าต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามในทันที หนึ่งคนหนึ่งเมคาความรวดเร็วของทั้งคู่ถึงระดับที่น่าเหลือเชื่อไปแล้ว ทุกครั้งที่แต่ละฝ่ายใช้กระบวนท่าห่ำหั่นกันถึงกับทำลายชั้นอากาศและส่งเสียงระเบิดดังขึ้น แม้เมคาทองคำจะสูงถึง10 เมตร น้ำหนักตัวกว่า10 ตันถือว่ามีขนาดใหญ่อย่างมากแต่กลับว่องไวรวดเร็วอย่างมาก ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับหลินหยุนแล้วถือว่าไม่ได้เป็นรองเลยแม้ว่ากระบวนท่าจะไม่ค่อยแพรวๆแต่มักจะสามารถต้านทานรองรับการโจมตีของหลินหยุนได้ทุกครั้งไป ในเวลาเพียงครู่เดียวทั้งสองฝ่ายต่างใช้กระบวนท่าปะทะกันไปแล้วนับสิบโดยทั้งคู่ต่างก็ต้านทานพลังหมัดที่รุนแรงกันไปอีกคนละครั้ง ร่างของหลินหยุนกระเด็นลอยไปไกลแต่ว่าขณะที่กำลังกระเด็นลอยอยู่นั้นเขาก็ได้ใช้พลัง18ท่าต้าเต๋าท่าห้ามสิ่งวายชนออกมาอีกครั้ง ท่าห้ามสิ่งวายชนตัดขาดยับยั้งพลังทุกสิ่งอย่างแต่ในครั้งนี้กลับยับยั้งเมคาทองคำได้เพียงชั่วพริบตาก็ถูกฝ่ายตรงข้ามทำลายลงแล้ว หลินหยุนไม่ได้แปลกใจอะไร โดยอาศัยช่วงจังหวะนี้เงาร่างก็หายวับไปทันที เสียงที่เฉยชาดังสนั่นขึ้นในชั้นฟ้าชั้นดิน เทพเซียนมาเพื่อหยุดสวรรค์ เมื่อเสียงของเขาสิ้นสุดลงเดิมที่กรีนแลนด์ที่ท้องฟ้าสว่างจ้าอากาศสดใสปลอดโปร่งนั้นก็ถูกเมฆดำปกคลุมบดบังแสงสว่างโดยพลัน แต่เมื่อมองอย่างละเอียดจะพบว่านั่นไม่ใช่เมฆดำอะไรสักหน่อย แต่คือเงาร่างขนาดใหญ่ฟ้าเฟ้าเร่ากลายร่างเป็นกระบี่ยักษ์มองดูอย่างคลุมเครือก็คือดาบเฮ้าเทียน เขาฟาดฟันไปที่ฟ้าดิน ชี่กระบี่ที่สะเทือนเลือนลั่นได้ทะลุผ่านชั้นเมฆดำที่หนาแน่นลงมาราวกับโลกใบนี้จะแตกสลายลงอย่างไรอย่างนั้นพร้อมกับเข้าล็อกตัวของเมคาทองคำทันที เมคาทองคำเหมือนจะรับรู้ได้ถึงความน่ากลัวของกระบวนท่าพลังนี้ของหลินหยุน จึงได้เริ่มบินวนไปมาอย่างรวดเร็วอยู่กลางอากาศ จากนั้นบริเวณโดยรอบของตัวเขาก็มีลำแสงสีทองโอบล้อมไปทั่วร่าง ชี่กระบี่ที่สะเทือนเลือนลั่นกระหน่ำใส่ไม่ยั้งพลันก็ฟันเข้าไปยังที่ร่างของเมคาทองคำเมคาทองคำราวกับแหนที่ล่องลอยอยู่ในทะเลตกหล่นจากอากาศลงมาอย่างหนักหน่วงและระเบิดตูมเสียงดังสนั่นกึกก้องขึ้น ภายใต้เสียงที่ดังสนั่นก่อเกิดฝุ่นควันขึ้นมากมายเมคาทองคำก็ได้จมอยู่ท่ามกลางกองควันและกองไฟในทันที หลินหยุนลอยลงมาที่พื้นสีหน้าท่าทางไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึกแล้วก็เดินเข้าไปยังบริเวณที่ฝุ่นควันลอยขโมงขึ้นนั้น เวลานี้ราวกับว่าโลกได้เงียบสงบลงไปชั่วขณะ ทุกคนที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดนั้นต่างก็เบิกตาโพลงอ้าปากค้าง จนเกือบจะลืมหายใจแล้ว หลินหยุนได้ทำให้พวกเขาตกตะลึงอย่างมากเลยทีเดียว ทุกครั้งที่พวกเขารับรู้ว่าหลินหยุนมีความแข็งแกร่งมากเพียงใดไม่นานหลินหยุนก็จะทำให้พวกเขาได้ประจักษ์กับสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง สำหรับคนธรรมดาทั่วไปพวกเขาอาจจะมองเห็นไม่ชัดเจนไม่มีทางเข้าใจว่าการต่อสู้เมื่อครู่นี้นั้นตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่วิธีการต่อสู้ที่สะเทือนเลือนลั่นในช่วงสุดท้ายของหลินหยุนพวกเขาต่างได้เห็นกันทั้งหมดแล้วตื่นตะลึงจนถึงขั้นที่ไม่สามารถใช้คำพูดมาอธิบายได้ทำให้พวกเขาสูญสิ้นความสามารถในการคิดใคร่ครวญไปโดยสิ้นเชิง โลกบูของจีนคนของโลกบูโบราณต่างก็กำลังจดจ้องกับการต่อสู้ในครั้งนี้ สำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้คนทั่วไปอาจจะไม่มีทางเข้าใจไม่สามารถมองออกถึงเคล็ดลับวิชาที่แฝงอยู่ด้านในแต่สำหรับยอดฝีมือที่มีวิชาบำเพ็ญเข้าสู่ขั้นแดนเทพแล้วกลับมองเห็นได้อย่างชัดเจน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ